เราก็เชียร์คนไทยแหละ แต่ว่าสุดท้ายก็คือมันก็อยู่ที่กรรมการ แล้วแต่คนชอบ ก็ยินดีแสดงความยินดีด้วยค่ะ เขาก็สวยจริงๆแหละ ทุกคนลึกๆในใจมันก็คนไทยอะเนาะ ถึงตรงนั้นได้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วค่ะ เขาไปอยู่จุดนั้นนะเขาทำได้เต็มที่ในทุกๆ part แล้วก็ชื่นชมในการตอบคำถามที่ตอบคำถามได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นภาพรวมระดับโลกเนาะ เราเรามีแบบน้ำใจนักกีฬากันอยู่แล้วแหละก็ยอมรับผล ก็คือหนูเชื่อว่าทุกคนภูมิใจในตัวเขาอยู่แล้วแหละ หนู หนูพูดแล้วหนูจะโดนไอ้นี่ไม่ได้
เอาตอบเท่าที่ได้ก็ได้
ก็ดูด้วยกัน
อ๋อดูด้วยกัน
ดูด้วยกัน ดูด้วยกัน เอ๊ะ เราดูต่อหน้าเขาจะเป็นอะไรไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็แบบดูเลยไม่เป็นไร ก็เชียร์ด้วยกัน ว่าตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบ relax กับทุกๆเรื่องมากๆ
คนล่าสุด
อ๋อเดนมาร์กใช่ไหมคะใช่
เดนมาร์กสวยมา
ก็คือจริงๆเขารู้ว่าปีนั้นว่าสวยแล้ว แต่ว่าปีนี้ก็คือสวยกว่าเดิม แล้วก็ congratulation ด้วยนะคะ
อืม
คือจริงๆก็เราก็เชียร์คนไทยแหละ แต่ว่าสุดท้ายก็คือมันก็อยู่ที่กรรมการ แล้วแต่คนชอบ ก็ยินดีแสดงความยินดีด้วยค่ะ เขาก็สวยจริงๆแหละ
ตอนที่อยู่ในกองย้อนไปปีนั้นที่ประกวดด้วยกันนะคะเราได้มีการคลุกคลีมิสเดนมาร์กยังไงบ้าง
จริงๆไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่หนูก็จะอยู่กับทางเอ่อทางเอเชียซะส่วนมากอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขา คนที่เป็นต่างชาติส่วนมากเขาจะมีกลุ่มกลุ่มกลุ่มของเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าในปีหนูก็คือ confirm ว่าน่ารักกันทุกคนอะไรเงี้ย หนูก็จำได้ว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารัก คือเหมือนตุ๊กตาเลยอย่างเงี้ย เวลาเราคุยเวลาเราอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนที่เขาไปประกวดเราได้มีการศึกษาว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ไหมคะที่เดนมาร์ก
จริงๆอะ เพิ่งรู้
เพิ่งรู้เพิ่งรู้ด้วย
เพิ่งรู้ค่ะ เพิ่งรู้เพราะว่าบอสเป็นคนบอก
อื
บอสบอกว่า
ม
เอ่อ เนี่ยคือปีแล้วนะ เพราะหนูจำไม่ได้ว่าเขาสวยขึ้น สวยขึ้นจริงๆ
อ๋
สวยขึ้นกว่าเดิม
สวยขึ้น สวยขึ้นกว่าเดิมค่ะ
สมมงไหมคะ
ก็สมมงนะ คือหนูอะไม่กล้า ไม่กล้า ไม่กล้า concern เพราะว่าด้วยความที่คนไทยเราอาจจะมองว่าสวยแบบนี้ ต่างชาติอาจจะมองว่าแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ความสวยมันมีมาตรฐานไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเราก็ เราก็รู้สึกว่ามองเขาก็เหมือนตุ๊กตา ก็สวยค่ะ สวย
แต่คราวนี้มันก็มีในเน็ตแบบว่าเอาหน้าสดเขามาลงกันแบบว่าแล้วพี่ฟ้าเคยได้เห็นหน้าสดเขาบ้างไหม
อืม
หนูเคยได้เห็นนะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหน้าสดคนเรามัน <laughs> ไม่กล้าพูดขนาดหน้าเราหน้าสดเรายังเป็นอีกคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทุกคนก็มีความสวยในรูปแบบของตัวเองค่ะจริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดาของนางงามมากๆ
มันต้องเป็นเรื่อง concern แค่ไหนคะที่แบบอืม
ของ basic ของนางงามเลย เวลาที่เวลาไม่แต่งตัวบางทีก็จะดูเป็นเด็กๆเป็นอีกคนนึง
คนนึงอ่า
เวลาแต่งตัวก็เหมือนองค์ลงอย่างเงี้ย ไก่งามเพราะขนก็เป็นเรื่องปกติ
ถ้าสมมติว่าคนติดภาพว่าบนเวทีก็เป็นอย่างนี้ข้างล่างก็เป็นอย่างนี้มีอะไรจะบอกกับพวกเขาไหมคะ
โอ้ดูหนูเป็นตัวอย่าง <laughs> บางทีหนูไม่แต่งหน้าหนูไปเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินส้มตำอย่างเงี้ยบางคนก็จำไม่ได้ก็มี แต่ว่าเราเราแต่งหน้าเราทำ
อืม อืม
ผมเราเราเราแต่งตัวก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องปกติคนทุกคนมาจาก part ทำงานแล้วก็ part ใช้ชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเรื่องความสวยไม่อยากให้มานั่งบูลลี่มันเป็นยุคใหม่แล้วว่า
อืม
ว่าใครหน้าสดเป็นยังไงนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างพี่ฟ้ายังมีคนจำไม่ได้อยู่
มี
เออระดับนี้แล้ว
มี <laughs> มีคือไม่ได้ถึงกับว่าจำไม่ได้แต่ก็แบบว่าใช่อิงฟ้าปะคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้ไม่ใช่พี่นะ อ๋อ
คือคือไม่ชัวร์
แต่เจอไม่บ่อยเนาะ
ไม่บ่อย
<laughs>
ไม่บ่อยเพราะไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะ
อืมแต่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือการให้กำลังใจสาวไทยด้วยกันเองค่ะเขาก็มองว่าอุ๊ยน้ำใจของนางงามไทยดีมากๆเลยจริงไหมคะ
มันก็สุดท้ายแล้วมันก็คือตัวแทนคนไทยหนูมองว่าถ้าไประดับโลกคือถ้าเรายิ่งคนไทยได้หรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะการแข่งขันมันก็คือการแข่งขันแต่ว่าสุดท้ายเวลาเราส่งคนไทยออกไปเราก็อยากเห็นจุดที่มันไปจุดถึงสูงสุดเพื่อความภาคภูมิใจเพราะคนไทยก็เชียร์เชียร์กันอยู่แล้ว
อืม อืม ขออนุญาตถามจริงๆนะคะมีชาวเน็ตบอกว่าพี่ณวัฒน์ไม่ว่าหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แบบเชียร์ข้ามเวทีอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้า
อืมข้ามเวทีค่ะ
หนู <laughs> พูดแล้วหนูจะโดนไอ้นี่ไม่ได้
เอาตอบเท่าที่ได้ก็ได้ค่ะ
ก็ดูด้วยกัน
อ๋อดูด้วยกันอืม
ดูด้วยกันดูด้วยกันเพราะว่านั้นจริงๆมันเป็นงาน คือเป็นงานบวงสรวงของหยดฝนกลิ่นสนิม
อืม
ซึ่ง
อืม
บอสเองอ่ะเป็นคนบอกให้ทีมงานรอด้วยนะแบบว่าคือแบบใช่ก็นั่งดูด้วยกันนี่ตอนแรกหนูก็ยังยังยังแบบเอ๊ะเราดูต่อหน้าเขาจะเป็นอะไรไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบดูเลยไม่เป็นไรก็เชียร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาเห็นว่าแบบเออเป็น
อ๋อเหรอ อืม บอส
เม็กซิโกเดนมาร์กอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นแบบคนที่เคยประกวดแกรนด์ก็แกก็แสดงความยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเด็กแกนมาก่อน
แต่บอสก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เลยอย่างที่ชาวเน็ตเขาคิดกัน
ไม่ ไม่ ไม่ไม่
อืม
หนูว่าตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบ relax กับทุกๆเรื่องมากๆ
นางงามตอนนั้นเชียร์ยังไงบ้างคะเอออ้าวแล้วอ้าวแบบเชียร์มงเลยแบบนั้นอะไร
ลุ้นไหมลุ้นลุ้นเหมือนกันกับแบบ
อืม
เขาอะพูดไว้เลยนะว่าแบบคนนี้จะได้เท่านี้เท่านี้แล้วก็เป็นไปตามที่เขาพูดจริงๆก็ยังก็ยังอึ้งอยู่ว่าแบบโอ้โอ้แม่นเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ แต่ว่าปากกาสิทธิ์ของบอสยังแม่นอยู่เหมือนเดิมอยู่
ใช่ใช่ก็ก็ก็เป๊ะอยู่ค่ะที่เขาแบบอะไรเงี้ยแต่เราก็แอบลุ้นแหละทุกคนลึกๆในใจมันก็คนไทยอะเนาะถึงตรงนั้นได้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วค่ะ
อืม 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 การให้กำลังใจโอปอลเองค่ะที่แบบสู้เต็มที่แล้วมีอะไรจะบอกโอปอลเองไหมคะในฐานะที่เป็นแฟนนางงามหรือว่าคนไทยด้วยกัน
จริงๆก็เก่งมากๆแล้วที่สามารถรับความกดดันคือการเป็นตัวแทนคนไทยมันมีความทั้งความกดดัน
อืม
วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวแต่ทั่วโลกแฟนนางงามอะไรเงี้ยก็ต้องรับให้ได้แต่ว่าหนูรู้สึกว่า
อืม
เอ่อเขาไปอยู่จุดนั้นนะเขาทำได้เต็มที่ในทุกๆ part แล้วก็ชื่นชมในการตอบคำถามที่ตอบคำถามได้ดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วก็อืมมันเป็นภาพรวมระดับโลกเนาะเราเรามีแบบน้ำใจนักกีฬากันอยู่แล้วแหละก็ยอมรับผลแต่ว่าโดยคนไทยก็คือหนูเชื่อว่าทุกคนภูมิใจในตัวเขาอยู่แล้วแหละ
อืม อืมในเรื่องของความกดดันนะคะที่แบบโอ๊ยแฟนนางงามเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์อะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรจะปลอบใจแฟนนางงามด้วยไหมคะ
อืม สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหรอกเนาะหนูว่าใครจะต่อยอดไปได้ได้ไกลแค่ไหนอะไรเงี้ยก็อยู่ที่ที่ตัวนางงามจริงๆถ้าเขากลับมาเราก็สามารถที่จะรักแล้วก็สนับสนุนนางงามที่เราชื่นชอบต่อไปได้สุดท้ายเราก็ต้องเป็นน้ำใจนักกีฬาแหละค่ะใช่
อืม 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 ขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายค่ะเรื่อง production ในวัน final หรือว่าวัน ก็มีการเปรียบเทียบสองเวทีอะพี่
อืมเพราะว่า
เขาให้ยกเขายกให้แกรนแบบ
มองยังไง
แก
โนหนึ่ง
เขายกให้แกเป็นโนหนึ่งแล้ว
นี้แบบอินเตอร์
มันแล้วแต่คนชอบเนาะ เพราะว่ามันต่างบริบทกันอะ บางคนก็ชอบแบบนี้ บางคนก็ชอบแบบนี้ แต่ว่าสำหรับ มิสแกรนด์ เองอะคือหนูอยู่ข้างในหนูจะรู้ว่าตัวบอสเองเขาทุ่มเทจริงๆ แล้วก็อย่างปีนี้คือรู้ว่าหมดงบไปหลายหลายล้านเลย เพื่อ production ต่างๆที่ทุกคนเห็นใช่
เห็นว่าเจ็ดล้าน
เพื่อแฟนนางงามที่แบบว่ารอคอยสำหรับการประกวด แล้วก็การให้ความสำคัญกับ queen แต่ละคนที่จะได้อำลาตำแหน่งหรือว่าได้เดิน on stage อะไรเงี้ย เพราะว่าก็มีแฟนนางงามหลายๆคนที่ติดตามแกรนด์มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ตั้งใจทำให้เต็มที่
รับไหมคะว่าเป็นเวทีอันดับหนึ่ง
หนูว่าถ้าถ้าเขายกให้เราก็รับอยู่แล้ว
เออ
รับอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับทุกๆคนอย่าไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบ เพราะว่าเขามีแฟนนางงามไม่เหมือนกัน เรายิ่งเปรียบเทียบไปก็เดี๋ยวก็ อันนี้กันอีกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่ความชอบ แต่ว่าถ้ายกให้เราเป็นที่หนึ่งหรือว่ายกในการชื่นชมการจัดเวทีนั้นเราก็น้อมรับอยู่แล้วค่ะ ก็จะได้หายเหนื่อยกับสิ่งที่เราทุ่มเทตั้งใจกันทำลงไปค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะแฟนมิตเมื่อวานก็เกินคาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าภาพรวมงานที่ออกมามีเวลาซ้อมกันน้อยมาก แต่ว่าตั้งใจทำกันออกมาทั้งตัวฟ้าแล้วก็ชาลอตเองก็ออกมาดีค่ะ อบอุ่น
ชื่นใจ
ค่ะ ยังไงก็ฝากซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม นี้ค่ะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ทุกวันเสาร์ สามทุ่มค่ะ หรือว่าทางช่อง ไอชีอี ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ